ช่วงนี้มาติดตามข่าวค่ำกันต่อค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งสารถึงชาวมหิดลยืนยันรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียวค่ะ นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกสารจากอธิการบดีถึงชาวมหิดลกรณีสภามหาวิทยาลัยมหิดลเรียกร้องให้เลือกเพียงตำแหน่งเดียวแม้ว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวเปิดโอกาสให้ข้าราชการหรือพนักงานของรัฐดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองควบคู่กันได้เนื่องจากว่าเป็นช่วงระยะเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของประเทศพร้อมตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียวแม้ที่ผ่านมาได้พิจารณาแล้วว่าการดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลควบคู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะสามารถเอื้อประโยชน์ให้แก่ประเทศได้ด้วยการเชื่อมโยงอุดมศึกษาเข้ากับระบบสุขภาพของประเทศซึ่งจะทำให้เกิดการปฏิรูปเชื่อมโยงได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น